สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอวิจัยเรื่องการพัฒนาชุดฝึกการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษ เรื่อง News ด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนปลายพระยาวิทยาคม จังหวัดกระบี่ โดยมีคณะผู้วิจัยดังนี้ครับ
สวัสดีครับกระผมนายบัณฑิตมีอุดมครับ
สวัสดีครับกับผมนายอนัสมนุน สวัสดีครับผมนายกิติภพหนูทองแก้ว
สวัสดีครับกับผมนายวรการรัตนะครับ
และกับผม นายธนวัฒน์แซ่เลี้ยง หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ครับสำหรับหัวข้อแรกนะครับที่มาและความสำคัญนะครับ ภาษาอังกฤษนั้นตอนนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับโลกในปัจจุบันนะครับเพราะเป็นภาษากลางในการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการอุตสาหกรรมและการศึกษานั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จึงได้มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามกระบวนการเรียนรู้ และมีสมรรถนะหลัก ห้า ประการด้วยกันนะครับ คือความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยีนะครับ การเรียนรู้ภาษาอังกฤษจะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล สามารถติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและมีความมั่นใจนะครับ ดังนั้นผู้เรียนจึงจำเป็นต้องเรียนภาษาอังกฤษให้เกิดทักษะทางภาษา โดยจะเน้นแนวการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารหรือที่เราเรียกว่า communicative approach นะครับ โดยมุ่งเน้นให้พัฒนาทักษะทั้ง สี่ ด้านด้วยกันได้แก่ หนึ่ง ทักษะการฟังนะครับ ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน และทักษะการเขียนนะครับ ต่อไปนะครับ ทักษะการอ่านครับมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนโตนะครับ และจนกระทั่งถึงวัยชรานะครับ การอ่านนั้นทำให้เราสามารถรู้ข่าวรู้ข้อมูลต่างๆ ที่ไม่ใช่แค่โลกเราที่ไม่ใช่แค่ประเทศเรานะครับ แต่ให้รู้ไปถึงทั่วโลกนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นเป็นโลกของข้อมูลข่าวสารต่างๆ นั่นเองนะครับ ที่ทำให้ผู้อ่านมีความสุขความหวังและมีความอยากรู้อยากเห็นนะครับ จากการสัมภาษณ์ครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนปลายพระยาวิทยาคมเรื่องการอ่านจับใจความนะครับ ทางผู้วิจัยพบว่าการจัดการเรียนการสอนเรื่องการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษในช่วงชั้นดังกล่าวนะครับ ยังไม่บรรลุผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง และนักเรียนไม่สามารถอ่านจับใจความจากบทที่อ่านได้ และอีกอย่างหนึ่งคือมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษอยู่ในระดับต่ำนั่นเองนะครับ และจากข้อมูลดังกล่าวนั่นเองนะครับ วิธีการสอนการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษ ที่น่าสนใจเลยก็คือเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้ในการตั้งประเด็นคำถาม ตอบเพื่อให้นักเรียนได้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นะครับ โดยใช้คำถาม ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคำถาม หก ประเภทตามแนวคิดของบลูมนั่นเองนะครับ และจากการศึกษางานวิจัยนะครับ คุณดวงพรเฟื่องฟูนะครับที่ได้ทำการวิจัยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เขาได้ศึกษาวิจัยเรื่อง การพัฒนาชุดกิจกรรมการอ่านจับใจความโดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เพื่อส่งเสริมการอ่านกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก นะครับ ผลการวิจัยก็พบว่าแต่ละข้อเนี่ยก็สามารถ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือเป็นไปตามสมมติฐานนั่นเองนะครับ และเนื่องจากปัญหาและความสำคัญดังกล่าว ผู้วิจัยเองครับจึงได้สนใจที่จะศึกษาการอ่านจับใจความโดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอส ดังนั้นผู้วิจัยเห็นว่าควรใช้เทคนิคนี้นะครับในการส่งเสริมทักษะการอ่านภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เพื่อพัฒนาความสามารถและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษ และนักเรียนจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์กับชีวิตจริงได้นั่นเองนะครับ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้นะครับจะประกอบไปด้วย หนึ่ง เพื่อพัฒนาชุดฝึกการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษเรื่อง News ด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สอง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์การอ่านจับใจความภาษาอังกฤษเรื่อง News ด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะครับก่อนและหลังเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ และ สาม นะครับคือเพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนปลายพระยาวิทยาคมนะครับที่มีต่อชุดฝึกการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษเรื่อง News ด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ครับผม ครับผมสำหรับกรอบแนวคิดของการวิจัยนะครับจะประกอบไปด้วยตัวแปรอิสระนะครับนั่นก็คือชุดฝึกการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษเรื่อง News ด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ครับสำหรับตัวแปรตามนะครับนั่นก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้การอ่านจับใจความภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับโรงเรียนปลายพระยาวิทยาคมครับ ครับผมต่อไปเป็นวิธีการดำเนินงานนะครับหนึ่งนะครับก็คือรูปแบบการวิจัยนะครับในการวิจัยครั้งนี้จะเป็นรูปแบบของ The One Group Pretest Post-test Design อาร์ โอ วัน เอ็กซ์ โอ ทู Experiment Group นะครับและ สอง กลุ่มตัวอย่างก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามโรงเรียนปลายพระยาวิทยาคมภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบ คนโดยผู้วิจัยใช้วิธีการเลือกสุ่มแบบแบ่งกลุ่ม Cluster Random Sampling
ต่อไปก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ประกอบไปด้วย สี่ เครื่องมือด้วยกันนะครับ หนึ่ง แผนการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษเรื่อง News ด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช จำนวน หนึ่ง แผน สอง ชั่วโมง สอง ชุดฝึกการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษเรื่อง News ด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช จำนวน สิบแปด ข้อ สาม แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียน การอ่านจับใจความภาษาอังกฤษ เรื่อง News ด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช จำนวน ยี่สิบ ข้อ และ สี่ แบบประเมินความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ที่มีต่อการใช้ชุดฝึกการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษ เรื่อง News ด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช จำนวน สิบ ข้อครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ จะทำทั้งหมด สี่ ครั้ง โดยครั้งที่ หนึ่ง การทดลองเป็นรายบุคคล คัดเลือกจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง ที่มีผลการเรียนในระดับเก่ง ปานกลาง และอ่อนจำนวน สาม คน ครั้งที่ สอง เป็นการทดลองเป็นรายกลุ่ม คัดเลือกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสี่ ที่มีผลการเรียนในระดับเก่ง ปานกลาง และอ่อนจำนวน สิบ คน ครั้งที่ สาม การทดลองภาคสนาม เลือกจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง จำนวน สิบเก้า คน และครั้งที่ สี่ การทดลองกับกลุ่มตัวอย่าง กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม จำนวน ยี่สิบ คนครับ
สรุปผลการวิจัย หนึ่ง ค่าประสิทธิภาพ อี หนึ่ง และ อี สอง เท่ากับ แปดสิบห้าจุดสามแปด และ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้คือ แปดสิบ และ แปดสิบ และมีค่าประสิทธิผลหรือ อี ไอ เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหก ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ที่กำหนดไว้ สอง ผลสัมฤทธิ์หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า สาม ผลประเมินความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด และมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหก และมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม
และสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะครับ การอภิปรายผลนะครับ หนึ่ง ชุดฝึกการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษเรื่อง News โดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนปลายพระยาวิทยาคม จังหวัดกระบี่ ที่สร้างขึ้น มีค่าประสิทธิภาพ อี หนึ่ง และ อี สอง เท่ากับ แปดสิบห้าจุดสามแปด และ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ตามลำดับ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และมีค่าประสิทธิผลหรือ อี ไอ เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหก ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ สอดคล้องกับวิจัยของคุณสยามรัฐลอยพิมาย ซึ่งได้ทำการวิจัยเพื่อพัฒนาแบบฝึกทักษะการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจ สอง ผลสัมฤทธิ์การอ่านจับใจความภาษาอังกฤษเรื่อง News โดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนปลายพระยาวิทยาคม จังหวัดกระบี่ หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญที่ทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า สอดคล้องกับวิจัยของคุณมณีรัตน์ ศรีสุวรรณและอัญชลีทองเอม ซึ่งได้ทำวิจัยเรื่องการพัฒนาความสามารถการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษ โดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ร่วมกับผังมโนทัศน์ สาม ผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการใช้ชุดฝึกการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษเรื่อง News โดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม โรงเรียนปลายพระยาวิทยาคม จังหวัดกระบี่ อยู่ในระดับมากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดเจ็ดหก และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สาม สอดคล้องกับวิจัยของคุณมณีรัตน์ศรีสุวรรณและอัญชลีทองเอม ซึ่งได้ทำวิจัยเรื่องการพัฒนาความสามารถการอ่านจับใจความภาษาอังกฤษ โดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ร่วมกับผังมโนทัศน์ครับ
สำหรับกลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ